สวัสดีครับผมโจแล้วนี่คือเกม Far Cry หก นะครับ ใน part ที่หนึ่ง อ่า มีซับไทยก็ต้องใช้กันหน่อย ผมไม่อ่านนะซับอ่านกันเองนะซับอะ ไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> ผมจะได้กลับมาอัดคลิปก็โอ้โคตรนาน มา แน่นอนว่ารอบนี้ผมไม่ได้มาเอาเนื้อเรื่องนะครับแต่ว่าผมมาเล่นเพื่อความสนุก มา จริงๆข้ามก็ได้นะแต่ว่าไม่อยากข้ามอะอยากดูทั้งหมด
My true Yarans, I stand before you armed with truth.
ชาวเยราโอ้ย
For too long,
เล่นการเมืองใน รอบนี้
our country was stolen by politicians.
ชนะกูจะไปไหม เนี่ย
But you elected a vision,
ไม่น่านะ
a cure, a road to paradise.
Road to Paradise
Viviro, created by our own brilliant scientists.
ฟิวิโร
The most effective treatment for cancer the world has ever seen.
ยาต้าน มะเร็งเหรอ
Grown within our precious tobacco. Modified with the purest fertilizer, Viviro
แน่นอนว่าในเรื่องผมมา พอจะไปเสียหายมานิด
is the key to rebuild paradise.
หน่อยแต่ก็ลืมมาแล้ว อือหือ
But our paradise comes at a cost. This our enemies will never understand.
อ่า
Yara did not elect me to do what's easy,
นี่มันเผด็จการนี่นะ
but to do what's right.
อ่านไม่ทันด้วยผมว่าอ่านซับ ไม่ทันเลยไม่ได้อ่านให้
And so, with renewed focus, I must extend
แค่แปลยังแปลยากเลย
the draft to paradise. True Yarans from across our island, chosen to produce enough Viviro to heal the world and save our country.
อืม รู้แต่ ภาพสวยวะภาพสวยมาก
These lucky Yarans will be chosen by random lottery.
แบบเปิดสุดเลยเนี่ย เท่าที่จะทำได้ ละ
Even my own son Diego could be drafted tomorrow.
อือฮึ อ่า
Hey, Danny.
And like a true Yaran, he would
เฮ้ยแต่ นี่
Turn that
serve
จะพูดทำไมวะเนี่ย
shit off.
with a smile on his face.
ปิดทีวีนั่นซะ
Precisamente. Exactly what Castillo wants.
ไม่ใช่
Enough politics, Lita.
ที่แปลทำตัวเอง ด้วย
You think the draft is only taking true Yarans? It's the outcasts, the poor,
อืมอือฮึ
orphans like us.
อ่า
He's bringing slavery back from the dead in Yara.
บุหรี่สักมวน ก็ดี
You can't run from this.
อือฮึ
Hang on. You ditched us. Ran off to the jungle with a bunch of guerrillas.
Libertad. Eh?
Now you're back here to recruit for Clara Garcia's local crusade? Come on, this is our big goodbye.
อ่า
Danny, fucking say something.
เอ๊ะทำไมแต่งหน้าเป็นผู้หญิงวะแปลกๆนะ อ่า อะไรอะ select อ๋อ select character เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ อืม ระดับนี้ละ ผู้หญิงนี่ครับ ผมชอบผู้หญิงครับไม่ได้ชอบผู้ชายอะไม่ใช่ละ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอัน นี้ส่วนตัวผม
They got my name wrong.
Danny, you could help Libertad. You're trained.
Would have been career military if you weren't such a fuck up.
อ่า
Just come with us, Lita.
Aye. You never fucking listen, Danny.
Hey, time to go.
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาไป ละ
Boat's waiting. Drinks in Mexico.
Dinner in Miami.
ผมหืมปล่อยไปทิ้งเลยอะอ้าว ไม่น่าเผาแล้วไฟดับเลย
Coño! Fucking blackouts.
Too big for a blackout.
You fucking packing?
โอเคพกปืนด้วย
Oh yeah, do you know what's going on?
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย วันสิ้นโลกไง What เอ้าโอ้โหมันมาเป็นเชี่ยเป็นลำเลย โอ้พระเจ้าช่วย เอ้า
What the fuck?
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยโยนขวดลงไปทำไม
We go. All of us.
Alejo, don't!
เอาเฮ้ยไอ้นี่กระโดดด้วยโอ้เรียบร้อยแม่ง
Alejo, get down!
เฮ้ยหมอบลง
Fuck Castillo!
ฟักอ่าเรียบร้อยแม่งไม่น่าด่าเลย อย่างแม่นเลยสัตว์ โคตรแม่นเลยกลางหัวเลย
Danny, we have to go.
แต่นี่เราต้องไปแล้วเดี๋ยวนี้
Now!
The boat. You're coming. Promise me, Lita.
ซับแม่ง ไวไปหน่อย ซับค้างเลย
See. Come on, Danny.
ควรจะแบ่งนะ แต่ไม่เป็นไร มาละ มาละ อืม ที่นี่ที่ไหน เฮ้ย
Stay close, Lita.
ขอเวลาแป๊บนึงให้คนดู เดี๋ยวมา
Yeah,
มาไป ต่อ
we have to get to the boat.
Okay, Danny.
เอาละไปไหนต่อ เร็วนำไปเลย
When we get to Miami.
I'll say goodbye to Alejo. I promise.
อืม ต้องค่อยๆไปใช่ไหม สรุป โอ้
Coño, get down.
control ไม่จำเป็นตัว C ง่ายกว่าเยอะเลย อ๋อ เอาตัวรอดเราไปข้างล่างให้ได้ ไหนว่าบันไดล่าง <laughs> บันไดล่างอยู่ไหน ทางนั้นไปได้ไหม ไม่รู้แต่ ดูได้ว่าศัตรูอยู่ไหน ไปเลยนำไปเลย คุณเธอนำไปเลย เธอบัง <laughs> เธอบังเรา <laughs> เธอบัง ยืนแล้ว เอาอ๋อไม่ไปแล้วนำนำนำเฮ้ยชิบหายละ ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ได้กลัวไหนวะ ลงไปเลยก็ได้มั้งเฮ้ยชี้ทำไรอะ อย่าไปยุ่งเลย หันมาไหมไม่น่าหันนะ อย่าหันนะอย่าหัน อย่าหันอย่าหันอย่าหัน
This way.
เราต้องไปละตอนนี้เนี่ย เฮ้ย ไปเลย อุ้ย เสียงลั่นมาแต่ไกลเลยเย้ยอู้เสียงระเบิด อะไรวะเนี่ย คุณเธอนำไปหน่อย เย้ย
Come on, we gotta move.
ไม่มีใช่ไหม ยองยองนะยองนะ ไม่มีโอเค อืมตรงนี้นี่เอง มีปืนไหม ปืนอะไม่มี <laughs> เชียแล้วขอสักกระบอกเลยก็ได้ ผมเปิด Ray Tracing นะครับไม่งั้น เกมไม่หนุกเอ้ยไม่ใช่ไม่อยากเปิดเลยแต่จะเปิด <laughs> ขอสัก part หนึ่ง เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะไหวไหมถ้าไม่ไหวจะปิด ปัญหาของผมคือสายตาสั้น ผมผมมองไม่ค่อยเห็นว่ะแต่เมื่อกี้เห็นรถถังอยู่ ไปที่นั่น
We need to get across that square.
They're going to see us.
No, they
ไม่เห็นมันต้องไม่เห็นมันต้องไม่เห็น
trust
ไม่เห็นแน่นอนอย่างเงี้ยไม่เห็น ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
That's a lot of soldiers, Lita.
So we take the smoke.
ๆกีตาร์มาเร็ว นำไปเลย ขอด่วนๆแล้วเร็วๆ แน่นอนผมเล่นไม่ถนัดอยู่แล้วเพราะมันแหลก <laughs> แต่อยากลองเปิดสุดๆดูเอาสัก part นึงอะ อยากรู้ว่าภาพจะสวยขนาดไหนครับ อะไรวะ เราต้องจัดการด้วยเหรอ ยังไงอ๋อไม่ใช่ใครเราไปนู่น ไปยืนทำอะไรตรงนั้นนะ
Ready, Danny?
นี่รถถังแล้วนะ นี่ไปเลยเร็วไปละซอยยิกยิก <laughs> พุ่งไปเลย วู้ฮู้สไลด์ลงหนอน ไปแล้วไหลจ้า
Where the fuck are you taking me?
ที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหน
This is a guerrilla palace from the sixty-seven revolution.
เฮ้ยเอ้ยอ๋อ โอเค
Recognize the markings.
Yeah, from when we were kids.
ทำไมเนี่ยเหรอต้องขึ้นท่อใช่ไหมสรุป โอเคก็ต้องขึ้นนั่นแหละ
Cojones.
อือ
This is so fucked.
เน้นๆเลย อยู่ตรงเงาเอาไว้ครับ อยู่ตรงเงาเอาไว้ดีที่สุด ศัตรูจะได้เห็นเรายากขึ้น ยี่โอ้โห เอาไงต้องข้ามไปอะ นึกว่าเป็นเอ่อควันพิษอะไรพวกนี้ ไม่ใช่ อุ้ยโอ้โห
Shit.
เถื่อนนะภาคนี้ มีรถถัง ขับได้ป่ะนะ เดี๋ยวลองดู ค่อยๆลงค่อยๆลงลงดีๆดีกว่าเดี๋ยวเจ็บ จิบ ค่อยๆไป สวัสดีสวัสดีเจ้าหนูน้อยสเจลเลตัน
¿Qué coño?
ทางนี้หนึ่งคน <laughs> อะไรวะนั่นน่ะ มีซับไทยแต่กูยังแปล <laughs> อะไรวะเนี่ย เสียงไฟเสียงไฟ มองลงกับพื้น
So much blood.
โอ้ยเรียบร้อยลั่น ไปแล้ว
Castillo shows no mercy.
เออ อะไร เชี่ยเลือดนี่หว่า ไม่น่าใช่น้ำมัน <laughs> หรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นน้ำปกติน้ำเสียอะไรพวกนี้ ค่อยๆไปครับค่อยๆไป ตามแบบหนังเลย <laughs> ค่อยๆไปเรื่อยๆย่องๆไป ถ้ารีบไปเกินเดี๋ยวมันจะมีปัญหา จริงๆไม่มีหรอก วิ่งเลยก็ได้ไปถึงละวิ่งเลย
The way out is up ahead.
Good. That boat's not going to wait for us.
ไอแป๊บ อู้ อู้
Shit. Dead end.
ไปไหนต่อ ขึ้นบน ทางไหนวะ ฉันมีเงินยา ขอร้อง อุ้ยเหี้ยยิงไปแล้ว เงินมีไม่มีก็เละเหมือนกันอะ
Animales.
ไปละ ไปละ ไปแล้วเว้ยเดี๋ยววันนี้ไปแล้ว พูดอะไรวะฟังไม่รู้เรื่อง ไปไหนต่อ เฮ้ย
Stay with me, Lita.
อยู่ใกล้ๆใช่ไหมเลต้าแล้วเธออยู่ไหนล่ะ ต้องหิวขึ้นไหมออกมาละ ไปเร็ว ถ้าเล่นจะเปิด Ray Tracing ไว้ตลอดเวลาก็ผมก็ดีใจนะเพราะว่าผมทำพลาดในภาคห้า
Shit.
ผมเลยจะแก้ในภาคนี้แหละ ปรับภาพไม่สูงไงนี่หว่าภาคห้า
Lita, zipline.
อยู่ซ่าซิปไลน์ กูไปละ <laughs> ซิปไปซิปกูไปละ
Just like fucking boot camp.
ไปดีกว่าไปให้ไวเลย เฮ้ยโอ้ยเหี้ย
You okay?
เวรละโอเคไหมโอเคอยู่
Yeah. Sorry, sorry, sorry.
โอ้โทษทีโทษทีโทษ ที
I wasn't here.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดีกว่าอยู่ที่นี่นานไม่ได้ออกข้างไหนวะออกทางนี้ ย่องย่องย่องเสียงอะไรวะ ไม่มีนะ ไปนะ อืมอยู่ข้างล่างเลย เนี่ยถ้ามันเห็นในหัวแตกกันนะ <laughs> คงจะเป็นเหมือนเอ่อเพื่อนเรา
Shit, Lita. Where are you?
เฮียลิต้าเธออยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้ขึ้นก่อนนะ <laughs> ไม่รู้อะไรเลยฮะมันเล่นเกมนี้
Torre de Leon,
อ๋อ ฮอ
Castillo's fucking castle.
อุ้ย ยิงตลอดทางเลยเหรอ
Bonnie, over here.
อ่าอยู่นี่ไงเดต้า อือหือโอ้โหเหี้ยไปเหอะ ไม่อยู่แล้วไปเหอะอย่างเงี้ย ยิงอย่างนี้เลยนะ ยังไงต่ออ่ะ ถ้าจะไปตรงนู้นเขาต้องลงข้างล่างอ่ะเดี๋ยวไป ไม่รอละลิต้าลิต้าช้าไปละ <laughs> หนีลิต้าละ เดี๋ยวบอลก็ตามมาเออลูดลงมาอย่างเร็วเลย
Where the fuck are the police? They're just letting the military kill us?
These are the police, Dani.
La Noche de la Muerte.
ผิดทางเหรอ ไม่น่าใช่นะไม่ถูกทางละแต่เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อย แสงเป็นแสงกันเลยทีเดียว ประตูนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้ครับ อ่าต้องออกถนนสินะไม่อยากออกเลย ค่อยๆไปค่อยๆไป
The boat's over there. Run.
สไลด์
Shit.
วิ่งละ ไปเร็ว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 อย่าให้เห็น สไลด์ไป
Keep moving, Lita. We're almost there.
ไปเร็วเลยต้า เราไปแล้วเฮ้ยสไลด์ไปเฮ้ย โง่
Please, we have to get on that boat.
Abuela, what the hell I'm gonna do with baseball cards?
มาโก้
Do you have any idea what these are worth?
โอ้หลายชื่อจังว่าคนเนี่ย
Oye,
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
Marco.
มาโก้
Always making new friends.
Danny, you're late.
<laughs>
Where's Alejo?
He gave up his ticket for his family.
Bullshit! Alejo is an orphan.
อืม
Alejo's not going anywhere anymore.
Come on, Marco.
ไปเร็วมาโก้
Let them on.
ไปเร็ว
Vamos, pues.
เข้าไป
Good man.
Gracias.
จริงๆอยากให้ซับมันเล็กกว่านี้นะแต่ว่าผมอ่านไม่ออกไง <laughs> เอ้ยผมอ่านไม่ได้ มันเล็กเกินสายตาสั้นจัด อืมอ้วกแตก <laughs> มีคนอ้วกแตกบนเรือ
Gracias.
Don't worry about it, chamaco.
เมา
Here. It's all I've got.
หืม
This isn't right, Danny. We should be fighting, not running to the Yankees.
Alejo gave you a fucking gift, Lita. We survive. Same as the orphanage, same as the academy.
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
What's that?
ทำไมมาสั่นวะเนี่ยเรือทำไมเรือมาสั่น อะไรอะ เอ้า โหเสียงปืนที่คุ้นเคยหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เออ อ๋อ นั่นมันเสียงอะไรน่ะ หืม เอ๊ะคุณคุณนะ โอ้โห ตัวพ่อมาถึงก็เจอตัวพ่อเลย <laughs> น่าคุณคุณนั่นเราเนี่ย
Before he was El Presidente, mi papa loved to fish. We would go out on a boat, just like this, and we would catch the fish and then
อื ม
release them. He would say it's not always about your stomach,
เป็นตัวร้ายตัวไม่กี่ตัวที่ผมชอบนะเนี่ย
It's about
ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกชอบชอบสำเนียงเขาอะ
the challenge. Except when he caught a big, fat, juicy marlin, <laughs> he was too proud to let that fish go.
Tirano! You have poisoned Yara! You have poisoned your son!
โอ้โห เจ็ดแม่เสียงนี้มัน
I've caught a very big fish today.
คุณคุณ นะปืนนะ จุดสี่ห้าป่ะวะ
Haven't I,
แม็กนัมไหมนะ
Diego?
ดูปืนไม่ทัน
Diego!
เตียโก อ่ะ เอ้า
No way.
ไม่จริงนะ
I have caught you, mijo. Now it's time to bring you home.
I don't want this anymore, Papa.
We have no choice.
Let them go.
ปล่อยพวกเขา ไปเฮ้ย
They can work. Make Viviro.
Truth
จะอ่ะฮะ
or lies?
Truth.
They could be good workers. They could help
สอนลูกยังไงวะเนี่ย
rebuild paradise.
ทำไมรู้สึกว่าคนนี้สอนลูกแปลกๆนะ
But if you wanted them to live,
อื้อหือ
you would have never set foot on this fucking boat.
โอ้โห
thirteen years old. And Diego has such compassion for his people. These fish, we will catch and release.
เราจับแล้วก็ปล่อย อืม แปลกๆอะจับแล้วก็ปล่อย ดูเหมือนจะไม่รอด ไปจบเกมแค่นี้ครับ หมอบ ลง
What the hell just happened?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
We're fucked.
Vamos, vamos!
เฮ้ย โอ้โหยิง เอาเรียบร้อยหมอบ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  ยิงทะลุเรือเลยเหรอ ผมจะไม่รอดสิวะ กีตาร์ เออเรียบร้อย ไม่มีคำว่ารอดให้อย่างนี้ ตัวเอกเราก็ไม่รอดครับ โอเคเกมจบแล้ว ขอบคุณที่มารับชมฮะ เอ้ยไม่ใช่ไอสัตว์ <laughs> รีบไปไหน